เหลืออีกสองลำ
ได้ใช้ไฟหน้าแล้วเอนดูโร่แท้ไฟหน้าเนาะ
เออเป็นไงล่ะ
เอนดูโร่ไฟหน้าแท้นี่แหละรุ่นนี้แหละ
<laughs> ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนครับหลีกบน
อยู่ 5.5 ครับ
5.5 ครับ 5.5 ไม่มีอะไรเลยนะ
5.5 ครับ จริงๆไม่มีอะไรเลยเฮียพูดไปมันเลยมี
นี่ครับทีมงานครับ สุดๆครับสู้ครับ อันนี้ไม่มีใครสู้เสียพัดแล้ววันนี้ ผู้รับเหมารายใหญ่ของเรา
พี่พศกับพี่พัฒน์นี้ที่สุดแล้ว
พี่พศกับพี่พัดเนี่ยที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้ว
ฟิลอยู่ หูหมูป่าก็ประมาณนี้แหละ
ไม่น่าพูดเนาะพี่เนาะ <laughs> ตอนในร่องขาวอ่ะ ก็ประมาณนี้นะพี่
ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่เขาก็ขึ้นกันได้เนี่ย ตะกล้องทีมฮาร์ดอะครับ
โอ้ย
ตะกล้องทีมฮาร์ดอะครับ
เฮ้ย เฮ้ยนึกว่าพี่พศเมื่อกี้เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครวะ เฮ้ย
ผมมาสอบครับ
โอ้โห
ผมผ่านหรือยังครับ ผมมาสอบเข้าทีมครับ
ตะกล้องทีมฮาร์ดอะครับ
เออตากล้องทีมฮาร์ดนะครับ
รับเสื้อฟรีตลอดฤดูกาลครับ
เฮ้ย อยู่ในคลิปแล้วนะ
เรียบร้อย
เสียเนี่ย กำลังไปกำลังไป
รอแป๊บรอแป๊บ สุดๆครับ
ไป
เบส 5.5 ครับ เฮ้ยเฮ้ย
หมดไม่เลิกหมดไม่เลิก
เฮ้ย เฮ้ย
หมดไม่เลิก
จะยกอย่างเดียวอ่ะใจคออ่ะ โอ้ ตอนนี้ นิกกี้อยู่ข้างล่างนะครับ กำลังจะขึ้นมาเป็นคันสุดท้าย สมกับเป็น Security ของ Enduro อุดรแล้วก็ ฮาร์ดนะครับ
ไม่เคย พี่เขาไม่เคยนำหน้าครับ
เออเขาอยู่ข้างหลังตลอดเขา save ตลอด
อยู่ทางหลังตลอด safety ตลอด
ใช่ครับ
ผู้รับเหมารายใหญ่เช่นกันคนนี้
<laughs> เหมาให้ทุกคัน เป็นไงครับพี่พัดครับวันนี้
โอ้
เฮ้ย
อิ่มหนำสำราญไปเลยทีเดียวครับ
ทีมนำสำราญไปเลยนะครับ
พี่เขาต้องขับบ้านขับรถกลับบ้านอยู่แล้วพี่
นี่เราอยู่ โอ้โหอีก100 ฟอลโลอีก100 ฟอลโล
ไม่ธรรมดา
แวะไปกินข้าวที่แดกรถก่อนได้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับฮาร์ดเอโร่แดกโรด หมาเท่าอุดรนะครับ
สตาร์แม็กด้วยพี่สำคัญคนนี้สำคัญ
สตาร์แม็กด้วยครับสตาร์แม็กนะครับ
คนนี้สำคัญ
ใครนะ
สตาร์แม็กสำคัญที่สุด
สปอนเซอร์อะไรนะ
เสื้อตลอดฤดูกาลครับพี่
<laughs> เฮ้ย โหรถพี่ไม่มีไฟเลยนะ มองกันตาแตกเลย
แล้วพี่จะนำยังไง
แม่ก็ส่อง
ครับน่าจะคันสุดท้าย
ท้ายแล้ว
ผมบอกเลยว่าวันนี้ขอสารภาพ
สารภาพว่า
เบิด
เฮ้ย อย่าวางสั้น
เกี้ยง
อันนี้มัน 5.5 แล้วนะ นิกกี้มาถึงแล้วนี่ นิกกี้มาถึงแล้วนี่
แต่อยู่ร้านบุนะ
ไป
อะ
สุดๆ ข้างล่างมีใครไหมครับ
เอาผู้ใดไปเฮ้ย
เสียงผู้ใดเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
สุดยอด สุดยอด ทีมงานสุดยอด
เอา เห็นหมวกป่ะครับ นี่ป่ะครับ
พี่ปิงเห็นปะ
ขาวดำนี่ป่ะ
เอาไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
โอ้ อย่าถามครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เบส 5.5 นะครับ
ส่วนหนึ่งของอุดรนี่แหละครับ ป้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างบนเบส 5.5 แล้วนะครับ เราจะออกจากป่า
ได้แล้ว ได้แล้ว
<laughs>